สวัสดีครับครูบาอาจารย์ พี่ๆน้องๆเพื่อนๆ FC ทุกท่านครับ วันนี้รายการช่องมหาส่องพระบ้าน มีโอกาสมาพบปะแลกเปลี่ยนประสบการณ์กับเพื่อนๆอีกหนึ่งวันนะครับ วันนี้ได้นำพระ เบญจภาคีเกจิอาจารย์ มาแลกเปลี่ยนประสบการณ์กับเพื่อนๆนะครับ เพื่อนๆครับด้วย ครับ ที่ นำมาในนี้ ส่วนมากเราก็เจอกันทั่วไปนะครับ หนังสือพระเครื่องรายปัก รายสัปดาห์รายเดือน หรือแม้กระทั่งในสังคมโลกโซเชียลเราก็เห็นพระเกจิอาจารย์นะครับ ถ้าเราเปิดใจ เราร่วมกันศึกษานะครับเพื่อนๆเรา มีมุมมองในพระที่เราเห็นเรามีองค์ความรู้ในพระที่เราครอบครอง พ่อใหญ่มหาย้ำอยู่เสมอว่า พระเกจิอาจารย์ที่ท่านสร้างนะครับเพื่อนๆไม่ว่าจะเป็นพระเกจิอาจารย์รุ่นเก่ารุ่นใหม่ ถ้าเราได้อาราธนาขึ้นคอแล้วเราศรัทธาแล้ว ขลังและศักดิ์สิทธิ์นะครับเพื่อนๆ ดังนั้นเวลาเราไปเจอพระเครื่องเนี่ย เราอย่าเพิ่ง ด่วนว่าเป็นพระใหม่พระเก่าพระของอาจารย์ท่านนั้นเป็นแบบนั้นอาจารย์ท่านนี้เป็นแบบนี้นะครับมันจะเป็นวจีกรรมมโนกรรม แล้วก็กายกรรม ของเรา นะครับเพราะเราเป็นปุถุชนผู้ครองเรือน ยังมีโลภโกรธหลงอยู่นะครับ แต่พระเกจิอาจารย์พระนักปฏิบัติที่ท่านได้สร้าง พระขึ้นมาแต่ละองค์เนี่ยท่านได้นำมวลสารนะครับ ท่านได้นำมวลสารมาบรรจุไว้ในองค์พระนะครับเพื่อนๆอย่างองค์นี้เป็นพระหลวงพ่อโต วัดหัวกระทิงนะครับเพื่อนๆเนี่ย เป็นหลวงพ่อโต รุ่นแรกเลยนะครับแล้วก็เป็นเนื้อหยาบนะครับ จะมีเนื้อละเอียดเนื้อหยาบนะครับแต่ว่าองค์นี้เป็นเนื้อหยาบ ปาง สมาธินะครับมีทั้งปางมารวิชัยปางสมาธินะครับแต่องค์นี้เป็น ปางสมาธินะครับเพื่อนๆเราดูลักษณะเนื้อเนี่ย นะครับ มี เป็นเกล็ด เหมือนกับว่าเป็นกากนะครับกากเพชรระยิบระยับเลยนะครับถ้าส่อง กลางแดดเนี่ย หรือว่า เราส่องด้วยกล้อง 10x 15x ใกล้ๆก็จะเห็นกากเพชรระยิบระยับเลยนะครับเพื่อนๆเนี่ย เพื่อนๆเห็นไหมครับเนี่ย ลักษณะเป็นเขาเรียกว่า กากเพชรคล้ายๆกับ เกล็ดเปลือกหอยนะครับเพื่อนๆนี่ติดอยู่ในองค์พระนะครับ เป็นเนื้อหยาบนะครับไม่ใช่เนื้อละเอียดนะครับเพื่อนๆเนี่ย บางองค์นี่ถ้าอยู่ใน กรุนานนะครับอยู่ในกรุนาน ก็จะ มี คราบไขนะครับอายุเนี่ย300-400 ปีนะครับเพื่อนๆสมัยอยุธยาเลยทีเดียวนะครับ มีอยู่ครั้งหนึ่งหลวงพ่อท่านเอามาไว้ใน ใต้ฐานพระอุโบสถนะครับใต้ฐานพระพุทธรูปในพระอุโบสถแล้วหลวง ปู่ท่านก็ ไปพักรักษาตัว แล้วหลังจากนั้นกลับมาโจรก็มา ขโมยนะครับมาขโมยพระออกไปครึ่งหนึ่งรวมทั้งแม่พิมพ์ด้วยท่านว่าอย่างนั้นนะครับหลังจากนั้นหลวงพ่อท่านก็นำพระออกมา ให้ญาติโยมได้บูชาไปนะครับองค์ละ50 บาทในยุคนั้นถือว่าเยอะนะครับ องค์ละ50 บาทเพื่อที่จะนำปัจจัยมาบูรณะปฏิสังขรณ์พระอุโบสถนะครับเนี่ยเราจึงได้เห็นหลวงพ่อโตวัดบางหัวกระทิงเนี่ย ตั้งแต่บัดนั้นมานะครับ <coughs> ก็ ดูแล้วเพื่อนๆก็ถ้าเราเข้าใจเราได้ศึกษาเนื้อพระแท้ของหลวงพ่อโตมาเราจะรู้นะครับเพื่อนๆเป็นพระ ทรายแดงนะครับเป็นพระดินแดงเนื้อดินดินเผานะครับหนึกนุ่มแน่นแกร่งเลยนะครับเพื่อนๆ นะครับเนื้อละเอียดนี่จะสวยนะครับถ้าเพื่อนๆท่านใดมีเนื้อละเอียดจะสวยมากนะครับ สวยมองแล้วจับนี่เย็นมือมีคราบไขคราบกรุขึ้นเกลอะเต็มนะครับแต่ถ้าเนื้อหยาบเนี่ยก็จะหนึกนุ่มแน่นแกร่งเราดูอย่างเงี้ยจับเนี่ยเย็นมือนะครับเพื่อนๆนี่ โบราณท่านว่ามีหลวงพ่อโตแล้วก็เป็นใหญ่เป็นโตแล้วก็เจริญรุ่งเรืองทำมาค้าขาย ไปที่ไหนก็มักจะมีผู้คนให้รับการสนับสนุนอยู่เสมอนะครับองค์นี้ นะครับ หลวงพ่อโตนะครับเดี๋ยวเราจะเข้ากล้องขยายกำลังสูงดูไปพร้อมกันอีกทีหนึ่งนะครับ ถ้าองค์นี้นะครับเพื่อนๆเราลองมาดูว่า ท่านเจอแม่เหล็กแล้วเป็นยังไงนะครับเพื่อนๆด้วยความเคารพนะครับ เจอแม่เหล็กแล้วก็ดูดด้วยนะครับเพื่อนๆดูอีกรอบนะครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆอย่างเงี้ย ก็แปลกนะครับดังที่พ่อใหญ่มหาได้กล่าวมานะครับ คนสมัยก่อนเวลาสร้างพระเนี่ยท่านคงมีแร่เหล็กนะครับ หรือว่าแร่ธาตุกายสิทธิ์นะครับหรือว่าเม็ดเหล็กไหลดำเพชรหน้าทั่งนะครับเนี่ย เพชรหน้าทั่งหรือว่าเป็นส่วนที่ผ่านการนำมาจากแหล่งที่พระผู้ปฏิบัติได้เจอแล้วก็นำมานะครับ เพื่อนๆถ้าเพื่อนๆมีหลวงพ่อโตเดี๋ยวลองเอามาดูนะครับ สวยงามนะครับบึกบึนคัมภีรภาพนะครับ มีเส้นผ้าสังฆาติมีเขาเรียกว่าซุ้มใบระกาใบมานี่เจนนะครับเพื่อนๆ เจดนี่เป็น เหมือนดอกบัวตูมนะครับมีหน้ามีตาเรือนรางนะครับเพื่อนๆเนี่ย ก็มีคล้ายกับดอกบัวกำลังบานนะครับนี่ งดงามนะครับเดี๋ยวเราค่อยเข้ากล้องขยายกำลังสูงทีหนึ่งนะครับ องค์ต่อมาเรียกว่าชุดเบญจภาคีพระเนื้อดินนะครับอันนี้เป็นพระซุ้มกอนะครับเรียกว่า ขนมเปี๊ยะนะครับพระซุ้มกอ เนื้อขนมพระซุ้มกอเรียกว่าพิมพ์ขนมเปี๊ยะนะครับเพื่อนๆองค์นี้นะครับ คือแบบโบราณดั้งเดิมเลยนะครับเพื่อนๆเนี่ยวางที่ไหนไม่มีใครรู้นะครับนี่ วางตรงไหนไม่มีใครรู้ไม่มีใครสังเกตก็ไม่รู้นะครับเพื่อนๆเนี่ยองค์เนี้ย เห็นไหมครับนี่ หายากนะครับหาชมยากนะครับ หาชมยาก ที่จะมีลักษณะอย่างนี้นะครับเพื่อนๆแล้วก็เป็น แร่เม็ดมะขามผุดขึ้นมาเต็มเลยนะครับเนี่ย เห็นไหมครับแล้วก็เนื้อท่านนี่เหมือนมะขามเปียกนะครับ ครูบาอาจารย์ท่านบอกนะครับเนื้อเนี่ยเหมือนมะขามเปียกนะครับ พระซุ้มคอ นะครับ พิมพ์ขนมเปี๊ยะเนี่ยโบราณท่านบอกว่ามีกูแล้วมึงไม่จนนะครับเพื่อนๆตรงนี้ สวยงามนะครับแล้วลองมาดูว่าท่าน เจอแม่เหล็กแล้วเป็นยังไงนะครับเพื่อนๆเรามาทดลองแปลกมหัศจรรย์นะครับ อย่างนี้นะครับเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆมีไม่ต้องกลัวลองทดลองดูนะครับเนี่ยเห็นไหมครับเพื่อนๆเนี่ยติดนะครับ คือ แต่ว่าพวกเราชาวบ้านอย่างพ่อใหญ่มหาก็บอกเลยว่าส่องพระบ้านพระบ้านๆอย่างเงี้ยคือกล้าที่จะพิสูจน์นะครับแม้กระทั่งพระสมเด็จเนี่ยครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆติดแม่เหล็กนะครับ พระโบราณคนโบราณอายุตั้งเกือบ700 ปีนะครับพระซุ้มกอเราก็รู้นะครับ กรูวัด มหาธาตุกรูวัดบรมธาตุ กรูวัดพิกุลกรูวัดฤาษีกรูวัดหนองลังกาเนี่ย หรือแม้กระทั่งพระลีลาทุ่งเศรษฐีพระลีลา ทุ่งเศรษฐีพิมพ์เขย่งเขาเนี่ย คือ ท่านมีแร่เม็ดมะขามแร่ธาตุกายสิทธิ์อยู่นะครับ แต่ว่าพวกเราทั่วไปคนทั่วไปนี่คือเขาไม่ได้ขายพระเอาง่ายๆนะครับเพื่อนๆ เข้าใจไหมครับ คือพวกเราไม่ได้ขายพระนะครับพวกเราเห็นพวกเราก็ศึกษาพวกเราก็ ศึกษาแล้วพวกเราก็เก็บสะสมพอมาในยุคของโลกโซเชียลเนี่ยยุคนี้ เป็นยุคของโลกโซเชียลนี่เราก็นำพระที่เรามีมาออกโซเชียลมาลงไลน์ลง Facebook ถูกต้องไหมครับลง Twitter อย่างเงี้ยลงTikTok อย่างเงี้ยนะครับเพื่อนๆมันเป็นยุคแบบ ยุคที่คนนำสิ่งที่ตัวเองมีมาเปิดเผยนะครับเข้าใจไหมครับคือนำของที่ตัวเองมีเนี่ยอยากจะมาแบ่งปันความรู้ในยุค 5G เนี่ย 3G 4G เนี่ยยุคนี้ยุค 5G แล้วนะครับ ยุคคุยกันไปแล้วเห็นหน้ากันด้วยอย่างนี้นะครับแต่ก่อนใครจะไปเชื่อใช่ไหมครับ แต่ก่อนนี่โทรศัพท์ก็โอ้โหหยอดตู้มีตังเหรียญต่อมาก็มาเป็น โนเกีย 1350ยุคเก่าแล้วก็มายุค มาเรียกว่า กด เรียกว่า B-Talk เข้าหากันนะครับกด B-Talk แล้วก็มา LINE มา Facebook สุดท้ายก็มา ยุคนี้ยุคที่ต้องประชุมแล้วก็ เห็นหน้ากันอยู่บ้านอยู่โรงเรียนอยู่มหาลัยแล้วก็ยุคสอนออนไลน์อย่างเงี้ยครับ มันเป็นยุคที่ข้อมูลจะต้องถึงกันดังนั้นผู้คนจึงนำพระออกมา เมื่อนำพระออกมาเสร็จเนี่ยพวกเราชาวบ้านอย่างเงี้ยคือเราไม่ได้ขายพระนะครับ เราไม่ได้เป็นนักธุรกิจด้านขายพระ ดังนั้นจึงกล้าไงครับก็คือผิดก็ผิดนะครับผิดแล้วก็ไม่เป็นไรนะครับคือถูกแล้วก็โอเคนะครับ พ่อใหญ่มหาถ้าผิดถ้าคลิปไหนพูดผิด พ่อใหญ่มหาก็เพื่อนๆก็คอมเมนต์มาบอกว่าพ่อใหญ่มหา พูดผิดพูดมากพูดเยอะพูดไม่ตรงประเด็นพูดข้อมูลผิดพลาดพ่อใหญ่มหาก็ลบคลิปนะครับลบออกนะครับเพื่อนๆลบออกอย่างนี้นะครับ ไม่มีปัญหาครับคือเราแบบก็บอกแล้วว่าส่องพระบ้านนะครับเอาพระบ้านๆมาพูดคุยกันมาสัมผัสมา พูดคุยที่เพื่อนๆได้เห็นนะครับหรือว่าเป็นธรรมทาน อย่างเงี้ย เห็นไหมครับ ดังนั้น คนบ้านๆจะเข้าใจสิ่งที่พ่อใหญ่มหาพูดไปนะครับถ้าพวกพ่อค้าพระหรือพวกม้าหน้าม้าของพวกพ่อค้าพระที่เขา รับไม่ได้พูดไปแล้วเขาขัดใจเขาก็คอมเมนต์มานะครับแรงๆก็มีนะครับพ่อใหญ่มหาก็มองออกนะครับลักษณะอย่างเงี้ย เห็นไหมครับใครจะไปเชื่อว่าอย่างเงี้ยแม่เหล็กมาดูดก็ดูดติดนะครับแล้วเราก็ไม่ต้องไปพูดแซะพูดอะไรโอ้เอาแม่เหล็กมาดูด มีเหล็กด้วยเหรอดูดแม่เหล็กติดด้วยเหรออะไรอย่างเงี้ยพระสมเด็จ พูดเหมือนดูดีแต่ว่าเป็นการ <laughs> กระแทกหรือว่าเป็นการแซะประมาณนั้นแหละครับเพื่อนๆด้วยความเคารพนะครับคือเราก็พูดกันแบบกันเองนะครับแบบบ้านๆเราก็ไม่ใช่เป็นเศรษฐีไม่ได้เป็นคหบดีไม่ได้เป็นเซียนพระนะครับเราพูดแบบบ้านๆพ่อใหญ่มาก็แบบคนบ้านๆนะครับ พูดผิดก็ประทานอภัยนะ <laughs> ก็คือประมาณนี้นะครับเพื่อนๆหรือว่าองค์นี้นะครับเพื่อนๆเนี่ย เสมาวันทาเนี่ยครับวัดพลับนะครับอันที่จริงพระองค์เนี้ยตอนนี้ท่านสร้างที่วัดมหาธาตุนะครับ สมเด็จพระสังฆราชสุขไก่เถื่อนนะครับ ปี 2360 ตอนนั้นท่าน มาอยู่ที่วัดมหาธาตุนะครับไม่นานในปี 2363 ท่านก็ได้รับเป็นสมเด็จพระสังฆราชองค์ที่ 4 ของกรุงรัตนโกสินทร์แล้วก็สร้างสมเด็จ วันทาเสมายืนแล้วก็ไปไว้ที่กรุวัดพลับนะครับวัดเดิมที่ท่านเคยอยู่นะครับวัดราชสิทธารามนะครับ หรือวัดพลับที่เราทราบกันนะครับนี่วันทาเสมายืนนะครับ แต่ว่า พ่อใหญ่มหา ดูเนื้อนะครับดูเนื้อเป็นแบบนั้น แต่ปรากฏว่า คือ หรือพ่อใหญ่มหาอาจจะพูดผิดก็ได้นะครับเพื่อนๆท่านใดทราบแล้วก็พ่อใหญ่มหาคิดเป็นอย่างนี้แหละแต่ว่าครูบาอาจารย์ในสมาคม ท่านบอกว่านี่คือวันทาเสมายืนของวัดระฆังนะ ด็อกเตอร์ท่านว่าอย่างนั้นนะครับมหาท่านบอกอย่างนั้น เนี่ยคือ เป็น วันทาเสมายืน วัดระฆังเพราะท่านดูเนื้อวัดระฆัง ท่านว่าอย่างนั้นนะครับเพราะมีมวลสารนะครับ มีมวลสารเป็นปูนเปลือกหอยสุกนะครับแล้วก็มีเม็ดพระธาตุนะครับเพื่อนๆเนี่ยตรงนี้นะครับมีเม็ดพระธาตุผุดขึ้นมานะครับ ก็เป็นเหมือนคนจีนยืนในยุคก่อนนะครับคือก็มีเรื่องเล่านะครับ มีเรื่องเล่า สมเด็จ สังฆราชสุกไก่เถื่อนนี่ท่าน คนจีนพ่อค้าจีนนะครับ มาทำบุญที่ วัดแล้วก็เดินเข้ามาข้างพระอุโบสถยืนวันทานี่คือหมวก แบบคนจีนสมัยก่อนนะครับ นี่ก็เหมือนกับปั้นสะเอวนี่คือกางเกงของคนจีนก็จะใส่ขา กางเกงขาหลวมนะครับนี่รอยเท้าเห็นส้นเท้า รองเท้าปลายแหลมขึ้นอย่างนี้นะครับแล้วก็เหมือนกับยกมือพนมมือขึ้นแล้วก็ถือดอกบัวอยู่ด้านหน้าอย่างนี้นะครับเพื่อนๆเนี่ยปากจมูกหมวกเห็นไหมครับหมวกมีหมวกเชิดไปด้านหน้า เชิดไปด้านหลังแล้วก็มีปลายตรงหมวกแหลมนะครับ <coughs> แบบนั้น ก่อนที่จะมาหาสมเด็จพระสังฆราชสุขมาไหว้พระ ก็ไม่ได้เข้าไปในโบสถ์ก็ยืนไหว้พระที่หน้า นี่แหละครับสมเด็จพระสังฆราชสุขไก่เถื่อนท่านเห็นท่านก็นำมาเป็นแบบ พ่อใหญ่มหาก็คิดว่าเป็นอย่างนั้นแต่พอครูบาอาจารย์ท่านดูบอกว่าท่านเนี่ยเป็นวันทาสีมาของเนื้อวัดระฆัง สมเด็จ ท่านสร้างนะครับสมเด็จพระอาจารย์โตพรหมฤษีท่านสร้างว่าอย่างนั้นนะครับ พ่อใหญ่มหาก็ ต้องไปหาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับเพื่อนๆแล้วพ่อใหญ่มหาดูในโลกโซเชียล ก็มีนะครับสมเด็จ วันทาเสมายืนของวัดระฆังก็มีนะครับ แต่ก็ยังไม่ได้ศึกษาข้อมูลให้แน่ชัดว่า เป็นแบบไหนเพราะเริ่มแรกนั้นศึกษามารู้มา เบื้องต้นเลยก็คือ สมเด็จวัดพลับนะครับ อันที่จริงอ่ะเราเรียกว่าตอนที่ท่านมาอยู่ที่วัดมหาธาตุยังไม่ได้เป็นสมเด็จนะครับท่านย้ายมาก่อนนะครับท่านย้ายมาจากวัดพลับมา ประจำที่ วัดมหาธาตุนะครับ หลังจากนั้นไม่นานท่านก็ได้เป็นสมเด็จพระสังฆราชนะครับแล้วท่านก็สร้าง พระนี้ขึ้นพระวัดพลับนี่นะครับไปบรรจุไว้ที่กรุวัดพลับ วัดราชสิทธารามแต่ว่าเนื่องจากว่าท่านได้รับสถาปนาเป็นสมเด็จพระสังฆราชนะครับในปี 2363 ท่านก็เลยเราเรียกกันติดปากว่าสมเด็จวัดพลับนะครับองค์นี้ ถ้าเรา เอาแม่เหล็กมาดูดนะครับเพื่อนๆ เอาแม่เหล็กมาดูดนะครับเพื่อนๆดูนะครับ ดูไปพร้อมกันนะครับเพื่อนๆ เราดูนะครับ ดูด้านหน้า ดูด้านหน้าไม่ขยับมาดูด้านหลังนะครับเพื่อนๆ ดูด้านหลังนะครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆ แปลกไหมครับ ดูด้านหลังเนี่ยแม่เหล็กดูดติดนะครับเพื่อนๆมหัศจรรย์ไหมดูอีกรอบนะครับอย่างเงี้ย คนที่พูดแบบแซะๆหน่อยว่าเอาแม่เหล็กดูดพระอย่างเงี้ยมันใช่เหรือมันอะไรอย่างเงี้ยอันนี้จริงก็ไม่เป็นไรครับไม่ท่านไม่ดูดก็ไม่เป็นไร เพราะว่าปัจจุบันเนี่ยท่านเรารู้แล้วว่า กล้องขยาย 1000x 3000x 6000x อย่างเงี้ยกล้องขยายกำลังสูงเข้ามาแล้วนะครับพิสูจน์ตามหลักวิทยาศาสตร์ทุกอย่างแล้วนะครับ ดังนั้นเนี่ยมันเนื้อหามันพิสูจน์ได้นะครับเพื่อนๆถ้าเป็นเพราะมีแร่ธาตุกายสิทธิ์อยู่มันเป็นส่วนหนึ่งในการสะสมนะครับ เป็นส่วนหนึ่งในการเก็บ นะครับเพื่อนๆดูอีกรอบนะครับ เห็นไหมครับเนี่ยแม่เหล็กดูดติดนะครับอยู่ที่ว่าเพื่อนๆจะศึกษาแนวไหนนะครับยังไงกล้าหรือเปล่า ยอมรับความจริงหรือเปล่าอย่างนี้นะครับทำใจรับได้ไหม ดูอีกรอบนะครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆแปลกมหัศจรรย์นะครับอันนี้คือวันทาเสมายืนวัดพลับนะครับ แล้วก็ อันนี้ คือ หลวงปู่บุญนะครับเพื่อนๆนี่ หลวงปู่บุญ พระหลวงปู่บุญพ่อใหญ่มหา ได้ศึกษาประวัติท่านมาแล้วเลื่อมใสศรัทธาก็ได้มาหนึ่งองค์นะครับเพื่อนๆ เนี่ย อันนี้ <coughs> แม่เหล็กดูดไม่ติดนะครับเพื่อนๆลองแล้วนะครับไม่ติด นะครับ เป็น หลวงปู่บุญนะครับประทับใจตรงที่ด้านหลังเนี่ยครับเนี่ยเพราะว่าอันนี้มหาอุดนะครับเพื่อนๆหลวงปู่บุญเป็นพระเกจิอาจารย์นะครับ ท่านสำเร็จวิชา จากเมืองเขมรเลยนะครับเพื่อนๆเนี่ย คือมหาอุดนะครับใครมีหลวงปู่บุญ แล้วเนี่ยสุดยอดเลยนะครับเพื่อนๆ สุดยอดเลยพวก ที่ ทำงานกลางคืนนะครับ พวกที่ป้องกันชายแดนนะครับเจ้าหน้าที่ทหารตำรวจเนี่ยต้องมีหลวงปู่บุญนะครับ ชื่อก็บอกเลยว่าบุญนะครับหลวงปู่บุญนี่สมชื่อเลยนะครับ อันนี้สมเด็จสามปลื้มนะครับวัดสามปลื้ม ห้าเหลี่ยมนะครับเพื่อนๆนี่อันนี้ก็ แม่เหล็กไม่ดูดไม่ติดนะครับ ลองแล้วนะครับเนี่ย แต่ว่าเป็นโบราณท่านก็บอกว่านี่ก็เป็นเนื้อนะครับเป็นเนื้อปูนเปลือกหอยเหมือนกันนะครับเพื่อนๆดูหลังเนี่ยหลังนี่เอาไม้กระดานปาดนะครับ เรียกว่าสมเด็จวัดพระห้าเหลี่ยมหายากนะครับเพื่อนๆนี่ห้าเหลี่ยมนะครับ1 2 3 4 5นะครับ ห้าเหลี่ยมนะครับ เดี๋ยวเราลองมาเข้ากล้องขยายกำลังสูงดูไปพร้อมกันนะครับ เพื่อนๆดูแล้วก็ คิดว่า เรา มาแบ่งปันความรู้ซึ่งกันและกันนะครับ เรามาเข้ากล้องขยายเนื้อกำลังสูงนะครับไปด้วยกันอย่าง ดูใกล้ชิดมาแล้วก็มาดูเนื้ออย่างใกล้ชิดบ้างนะครับ ใกล้ชิดในมุมมองแล้วก็มาใกล้ชิดในเนื้อหานะครับเพื่อนๆ เราก็คิดเสียว่า สิ่งเหล่านี้ทำให้เราได้ รู้จักแล้วก็ คุ้นเคยนะครับ <coughs> เพื่อนๆมาดูกันนะครับ เป็นแบบไหนนะครับ นี่คือ สมเด็จ วัดสามปลื้มนะครับ เนื้อปูนเปลือกหอยเหมือนกันนะครับเพื่อนๆดูเนื้อนะครับ เป็นไงครับเพื่อนๆดูเนื้อพระแท้นะครับ ดูเนื้อพระแท้นะครับเพื่อนๆดูรอยยุบรอยแยกรอยเว้านะครับดูช่วงแขนช่วงรักแร้นะครับเพื่อนๆ เป็นไงครับเนี่ย คือเขามีรอยยุบรอยย่นรอยเหี่ยวนะครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆ เนื้อปูนเปลือกหอยผสมกับเนื้อกล้วยหอมนะครับ นี่คือด้านหน้ามาดูด้านหลังนะครับ นี่คือด้านหลังนะครับเพื่อนๆสมเด็จวัดพระ สมเด็จวัดสามปลื้ม หลวงพ่อบุญ หลวงพ่อโตวันทาเสมาวันนี้เรามาดูกันครบชุดปัญจภาคีเลยนะครับ เกจิอาจารย์นี่ดูด้านข้างนะครับเพื่อนๆ เนี่ยด้านข้างนะครับ ด้านข้างท่านเป็นแบบนี้นะครับ ด้านหน้าอีกรอบหนึ่งนะครับ องค์ต่อมานะครับเรามาดูว่าหลวงพ่อโตเป็นยังไงนี่เพื่อนๆดูนะครับ ดูหลวงพ่อโตวัดบางหัวกระทิงนะครับอยุธยาอายุ 300-400 ปีนะครับเพื่อนๆเนื้อหยาบนะครับ เป็นไงครับเพื่อนๆดูเนื้อหาดูสาระท่านนะครับ เนี่ยมันก็มี แร่เงินแร่ทองอยู่ข้างในเนี่ยนี่คือแร่เงินแร่ทองนะครับเพื่อนๆเพื่อนๆเห็นไหมครับนี่เม็ดพระธาตุ ที่เราเรียกกันนะครับเนี่ยเม็ดพระธาตุนะครับ เม็ดพระธาตุ มีแร่เงินแร่ทองติดอยู่ระยิบระยับเลยนะครับเนี่ย เห็นไหมครับ เนื้อแดงอมชมพูเลยนะครับเพื่อนๆ เห็นไหมครับ เนื้อแดงอมชมพูเลยนะครับ แล้วมาดูด้านหลังกันนะครับ นี่ที่เราเห็นเป็นใสๆนี่คือ เรียกว่าเป็น คล้ายๆกับเป็นกากเพชรนะครับเพื่อนๆเป็นกับเกล็ดเปลือกหอยนะครับเนี่ยเม็ดพระธาตุผุดขึ้นเห็นไหมครับ คาบไขพระกุพระเก่าอยู่ในซ่องอยู่ในหลืบของพระเลยนะครับเนี่ย องค์นี้คลาสสิกมากเลยนะครับเพื่อนๆนี่มีแร่เงินแร่ทอง กากเพชรติดเต็มไปหมดเลยนะครับ เนี่ยแร่เม็ดมะขามก็มีนะครับเพื่อนๆสวยงามนะครับองค์นี้หลวงพ่อโตนะครับ เรียกว่าเป็นเจ้าภาคีพระเกจิอาจารย์นะครับวันนี้เอามาให้เพื่อนๆได้ดูนะครับแล้วก็มา เด็ดวัดนะครับนี่ เนื้อเป็นเนื้อวัดระฆังนะครับท่านบอก เป็นวันทาสีมาวัดระฆังด็อกเตอร์ ท่านว่าอย่างนั้นนะครับ แต่พ่อใหญ่มหามอง ตามตำราเลยครับว่า สมเด็จวัดเสมายืนครับแต่ว่าอาจารย์ท่านมีองค์ความรู้แนะนำมาเนี่ยเพื่อนๆดูสิครับ เห็นไหมเม็ดพระธาตุนะครับขึ้นมานะครับเพื่อนๆเนี่ยองค์นี้ตรงนี้นะครับ พระธาตุ เห็นเพื่อน เม็ดพระธาตุครับตรงนี้นะครับ เนื้อก็เป็นเนื้อสมเด็จวัด ว่าอย่างนั้น แต่ตามตำนานมหาศึกษาเป็น ก็เชื่อนะครับไม่เป็นไรเพื่อมูลมันต่างกันได้นะครับนี่ เม็ดแดงเม็ดดำด้วยเพื่อนๆเนี่ย แล้วก็เอาแม่เหล็กมาดูดติดด้วยนะครับเพื่อนๆที่สำคัญ จึงบอกว่าเป็นระฆังก็มีครับ แต่พระยามหาก็ไม่ได้เป็นเซียนพระไม่ได้รู้มากมายนะครับ เพียงแค่ชอบศาสตร์นะครับ แล้วก็มาดู องค์อีกนะครับ นี่ พระซุ้มกอ พิมพ์ขนมเปี๊ยะโหเนื้อนี่แบบขามเปียกเลยนะครับเพื่อนๆแม่เหล็กติดนะครับนี่คือด้านหลัง ด้านคลาสสิกมากเลยนะครับนี่ ข้าวผ้ากูผ้าติดเกลือเต็มไปนะครับเพื่อนๆองค์นี้นะครับ แล้วก็มา หลวงปู่เห็นไหม ลงลักเก่าลักโบราณ ลักปีอย่างนี้นะครับทองนี่ทองเป็นสีแล้วนะครับ เป็นสีเหลืองครับความเก่า แล้วก็หลังนะครับเพื่อนๆนั่นใหญ่นะครับ ทับ กันนี้นะครับเพื่อนๆดูเก่าก็เป็นอย่างนี้นะครับ ถ้าเป็น คลิปนี้ อกถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe ให้ช่องซ่อนด้วยนะครับขอบคุณครับ